อืม
พอได้ปุ๊บอ่ะคันถอนมือปุ๊บก็น่าจะ อมมือเลย
อมอะไรเอ่ย
ที่ที่อมหัวมันอาปากเออเอาเป่าหัวหัวเนี่ยไม่ใช่
อมหัว จับไอจับตัวนกเอามาอมใส่ปากสวัสดีครับทุกท่านครับผมจะเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บผมวีม่วนไง่กรุ๊บสวัสดีครูบาอาจารย์และสวัสดีไปยังวัยรุ่นทุกท่านครับผมสำบายดีไปยังพี่น้องสปปลาวพร้อมครับผมพี่น้อง
เออ เออ
วันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับผมผมมาต่อนกเขาใหญ่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมก็มีโอกาสแวะผ่านมาเยี่ยมเยือนนะครับผมคนแก่คนเฒ่าครูบาอาจารย์เล่นนกมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แกว่าอย่างนั้นนะครับผมแกเล่นมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอบถาม นะครับผมกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่หรือการคัดสรรหรือมีวิธีการแบบใดอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับผมทุกท่านไปเลยครับ นี่ครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ อ่า
ครับ
คุณพ่อชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเป็นชื่อตาปิน
อ๋อคุณพ่อปิ่น
เออกันหา
คุณพ่อปิ่นกังหาเนาะคุณพ่อปิ่นตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะขอ
มันเดี๋ยวนี้ถ้าเดือนเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ฮะ
เดือนที่ยี่สิบหก
ฮะ
แปดหก
แปดสิบหก
เออ
ว้าว กูอ่าสมัยสมัยก่อนนี่คุณพ่อเล่นนกมาตั้งแต่นานแล้วบ่นอฮะ
ตั้งแต่หนุ่มหนุ่มหนุ่มเลย
ตั้งแต่หนุ่มๆเลย
เออตั้งแต่พ่อมา
อืมไอสมัยนั้นมีคนเล่นนกเยอะไหมฮะ
แต่พ่อ ตอนนั้นไม่ค่อยมีคนเล่นหรอก
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีคน
เหรอ
เออมีมีมีเล่นบ่มีหลายคนแต่ก่อนนก
อ๋อไม่
นกกระไรแต่ก่อน
อ๋อเมื่อก่อนนกก็เยอะ
เออนกหลาย
คนก็ไม่ค่อยได้เล่นเยอะเซียนเก่าๆก็ไม่ค่อยเยอะ
บอเออ บอ
อ๋อ
มาตอนสองนี่นะ ลูกชายมาตอนนั้นเขาที่ขายแปดร้อยเพราะว่านกปีดังไง
ปีกด่าง
เออปีดัง
แปดร้อยสมัยนั้นแปดสิบ
อ้าว
กี่ปีนั่น
เออแปดร้อยนี่มัน
สมัยนั้น
มัน ประมาณนี่ประมาณห้าห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งห้าสอง
อ๋อ
เออยังไม่หมดเลยยังยังนานกว่านั้นอยู่เว้ย
ตอนอายุประมาณห้าสิบเอ็ด
แต่แม่แม่ตายนี่แม่ตายนี่อายุห้าห้าสิบ ห้าสิบสามห้าสิบสามตาย
อ๋อ
เรื่อง
ตอนนั้นขายขายนกตัวหนึ่ง
มีพ่อนะมีลูกสามคน มีพ่อ
ครับ
ไอ้พ่อเนี่ย มันมาคุยคนมันก็เรื่องมัน ทีนี้มันมา มีลูกชายสามคนมีเฮาเนี่ยกับพ่อ ไอ้นั่นกัน อีกสองคนนั่นบนมือก็เผยเลยเฮานี่ม้า
ครับ
ปู่ทวดกับหมดม้าสองตัวเฮาก็หมดม้าสองตัวม้ากันเล่น
อืม เล่นนก
เล่นนกกับเล่นเล่นไก่นี่ก็เล่น
อ่ะคุณพ่อปิ่นผมจะเข้าคำถามเลยคุณพ่อปิ่นเลือกนกยังไงบ้างเนาะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเลือกนกว่ายังไงนก ลักษณะดีเนี่ยมีไหม
พอได้พอได้ปุ๊บนะพอได้ปุ๊บถอนมาปีกเลย
ครับ ถอนปีก
เออถ้าปลายปีกดำตรง
ปลายปีกดำ
ปะปะบนไม่ปะ
ตรงปลายปีก
กกกกกกมันนะกกกกปีกกันแหละ ถอนที่หลังปึ๊ด
อ๋อตรงปลายปีกใช่ไหมครับ
กกกกปีกอะ
อ๋อ
ถอนมึงเส้นหนึ่ง
อ๋อตรงกกปีกตรงเงาปีกครับผมพี่น้อง
เออเออ
อ่าเป็นยังไงฮะ
คันดำปึ๊บคันที่ขาวขาวแล้วงอแล้วโผเลี้ยงปีกับบ่ขึ้นเนี่ย
ถ้าขาวขาวแล้วงองอ
เออ
เลี้ยงยังไงก็ไม่ขึ้น
บ่เลี้ยงบ่ขึ้น
ต้องดำ
ต้องดำ
อืม
พอได้ปุ๊บอะคันถอนมือปุ๊บก็น่าจะ อมมือเลย
อมอะไรเอ่ย
ที่ที่อมหัวมันอาปากเออเอาเป่าหัวหัวเนี่ยมันเจ็บ
อมหัว จับไอจับตัวนกเอามาอมใส่ปาก
เออ เออ แล้วเราจะกี่ขี้ปดออกมาเลย
อ๋อมันจะขี้เลยใช่ไหมฮะ
เออเขี้ยวเลย ที่
อ๋อ
อมมือนี่เลยที่ก้อนใหญ่ๆนะตัวนั้นแหละ เมื่อเกินสามมือสองสองมือก็ขึ้นแล้ว
อ๋อไม่เกินสองสามวันก็ขึ้นแสดงว่านกตัวนั้นขึ้นไปใช่ไหม
ขึ้นไว
เอ่อเอาเอาจับจับนกที่เราต่อได้อันดับแรกถอนดูขนปีก
เออ
ถ้าขนปีกดำใช้ได้
ใช่
ถ้าขนปีกขาวแล้วก็ปลายเอ่อเง่าปีกงอนงอนหน่อยนึง
มันงอน ปีนี้เออปีนี้กับบ่ขัน ปีนี้กับบ่
ปีหนึ่งก็ไม่ขัน ไม่ต้องเลี้ยงแบบนั้น
บ่ต้องเรียนผัดเผ็ดได้เลย
พัดได้เลยพอ พอได้ปีกที่ดำแล้วเรามาดูตรงขี้อีก
พี่อีก
ดูยังไงคือเราจับนกที่เราต่อได้มา
เอามาเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงปุ๊บนะ
อ่ะ
มันมามือมือสองมือก็กินข้าวได้ละ
อ๋อพอเราจับนกได้ปุ๊บเราเอานกตัวที่เฉลยเรา
อืม เออนั่นแหละ
อมหัวมัน
อืม
อมหัวมันแล้วมันจะขี้เลยเหรอ
เออที่เราต่อเนี่ยก็ต้องฟังเสียงมัน
อ๋ออันดับแรกต้องฟังเสียง
อุ้ม มันจะเข้านกเขาเนี่ย
ฮะ
นกเขาก็ต้องต้องมีวิชาน้อยนะ
ครับ
ปุ๊บมันต้องเสียงน้อยเสียงใหญ่เสียงน้อยเสียงใหญ่อ่อยปุ๊บทำท่าย่านเขา เนี่ยนกเขานะ
อ๋อหมายถึงว่านกต่อที่ดีต้องมีเอ่อลูกหนักลูกเบา
เออ เออกันนั่นแหละมีลักษณะอ่อยอ่อย
อ๋อ ลูกอ่อย
พอปุ๊บกันตัวเมียมาปุ๊บสัตว์โยนตุ้งปุ้งเลยเดี๋ยวมันกันมาปั๊บกันได้เลย
อ๋อต้องหานกต่อแบบนั้น
เอออย่างนั้น
อ๋อ
ปีเนี่ยมันต้องสิบห้าในห่างมัน สิบห้าเซนเลยสิบห้าได้ดีกันแบบ
หางหางนกเนี่ยนะ
เออ
สิบห้าเส้นพ่อปิ่นเคยเจอไหมครับ
อ้าว ก็มันเคยมีสิบห้าเซนมันเลยก็มี
เลยก็มี
เออ
ว้าว เมื่อก่อนนะนะพ่อปิ่นเคยได้นะนะ
เออ
โอ้สิบห้าเส้นเลยเหรอผมเคยเจอแต่สิบสองไหม
แต่ก่อนนะ เฮา เฮาอยู่บ้านเก่านะอยู่บ้านเก่านี่แหละ
ครับ ครับ
เฮาไอ้กงไข่ซ้ำกงไข่
อ๋อทำกรงขายเมื่อก่อน
ไปพวกสระบุรีเลยลพบุรีลพบุรีเขาเอาขี้งัวมา เฮ้ยเขาไปเลี้ยงกันไปนะมันหลาย
อ๋อ
ของขันนะ
อ๋อคนคนมาจากลพบุรีแล้วอ่าเอาขี้วัวมาส่ง
เออเออ เออ
ทีนี้มาเจอกรง
ทีนี้เรามาเจอตัวนี้คนสุโขทัย
คนสุโขทัย
ทีนี้มาขายให้เขา ขายผู้ใหญ่นำ
ครับ
ยังยังยังลูกชายไปเลยเฮ้ยผู้ใหญ่เขาที่ผู้ที่ขายนกก็ไปนำกันด้วยขายแปดร้อย
ครับ อืม
ตอนนั้นปีด่างโอ้ยต่ออยู่บ้านบ่มีของใช้เลย
หมาน
ลงที่ดินก็ได้ บ่มีที่วางคันนาไปเลย
อืม เราเอาพะเนียดนี่นะวาง
เออ
เป็นยังไงนกสเอ่อนกตัวนั้นเป็นลักษณะยังไงเสียงยังไง
โอ้นี่แหละที่ว่านี่เสียงน้อยเสียงใหญ่ มันเสียงกลางเสียงใหญ่แท้กับบดี
มี อ๋อนกต่อที่ดีต้องเสียงกลางด้วย
เออเสียงกลาง
เสียงเล็กดีไหมหมานไหมเสียงเล็ก
เออ เสียงน้อยเสียงใหญ่มันมีคารมของมันเนี่ย แล้วมีอ่อยเสียงน้อยเสียงน้อยปุ๊บมันจะไปหาตัวเมียปุ๊บมันจะโยนเลยทีเนี้ยโยนเสียงใหญ่เข้าเลยพอจุ๊บ
อ๋อ พอเข้าร่วม
เร่งเร่งเลยเร่งเลยเร่งโอ้ยโตนถ้านกถ้านกนะถ้ามันลงข้างล่างนี่
เหรอ ครับ
เอาพะเนียดหนีเอานกไปหนีเลย มันบ่เข้าหรอกนกข้างพื้นบ่เข้าหรอกถ้าขึ้นมาทางเชิงลงมาเลย สามทีสามกูก็ลงจึ๊บทันทีพะเนียดเลย
อ๋อ อ๋อถ้านกป่าเข้าร่วมต้น
เออเข้าเข้าทางพื้นนะ
ถ้าเข้าข้างล่าง
เออ
มันจะไม่เหยียบเราแสดงว่านกป่ากลัวนกต่อเราเหรอ
หมด เออ เออ เออนั่น บ่เข้าเลย
ไม่ไม่เข้าแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเข้าข้างบน
อืม
นกเอ่อป่าจะเข้าตีนกเราใช่ไหม
เออ เชื่อได้เลย
ได้ตัวแน่นอน
เออ
รอเลย
<laughs> ครูข้างบนลงมาลงมาลงมาพับเดียวเนี่ย
อ๋อ
นกเขาโยนไปโดนปั๊บทันทีเลย
นก นกต่อหมานนี่
เออเป็นอย่างนี้
ถ้าเราดูจากลายลายปีกลายตัวรูปลักษณ์ได้ไหม
เบิ่งปีเบิ่งแดเบิ่งปี
ลายสนับปีก
มันมันมันนกเขานี่มันเป็นอย่างบ่คือนกเขาสว่างนกเขาสว่างบ่บ่ได้นะเขาสว่างปากเหม็น
อืม
ปากห่างปากเหม็น
อ๋อ นกเขาชวานี่นะ
เออเล็บด้วนบ่ได้ตาด้วน บ่ได้อันตรายปล่อยได้ปล่อยเลย
อืม อ๋อคือเลี้ยงไม่ได้เหรอถ้าขาด้วนถ้าปากเหม็น
เออบ่บ่ได้ นกเขาสว่างเขาก็เลี้ยงคือกัน
ไม่คือถ้าปากเหม็นก็เลี้ยงไม่ได้เหรอ
เพราะ บ่
เอาแล้วนกเขาใหญ่ล่ะฮะ
เขาใหญ่บ่เป็นอย่างนี้เขาใหญ่เล็บเล็บขาวแล้วดี
ถ้าเล็บขาวดี
อ๋อแน่นอน
มันมันมันเป็นยังไงเล็บขาวถึงดี
มันคูณนกคูณบ้าน
อ๋อมันเป็นนกขุนนกมงคลอย่างนี้เหรอ
เออ นกคูณนกคูณ
อ๋อ
นกคูณบ้าน
พี่พี่วิต้องถามเรื่อง
คุณพ่อเคยได้ไหม
อืม
คุณพ่อเคยได้ไหม
เคยได้เคยได้อยู่
เหรอ
แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนก
อืม
พี่วิต้องถามแกเรื่องนกใส่กุกหน่อยเลี้ยงได้ไหม
ไม่ ฮะ
นกใส่กุกเนี่ยเป็นยังไง
นกมันนกสามกุกก็มันดีนก
ฮะ
นกสามกุกเนี่ยมันนกไอ้ ไอ้มันคูณบ้าน
ครับ
สามกุกนี่นกไข่เลี้ยงบ้าน
อ๋อเป็นนกมงคล
นกมงคลเขานกมง
ริวตันเป็นนกมงคลไหม
ดีกันนี่ก็ดีนกมงคลนะ
อ๋อ
ถ้า ถ้าสองก็สองสามก็สาม
สองกับสามนี่
ถ้า มันมันสองขึ้นสอง ถ้าถ้าบกขึ้นข้อสองนี่ ก็บ่ได้
อืม
นกตัวนั้นแหละเพราะว่าไงมันนกไอ้นั่น มัน <coughs> เพราะสองก็สองไปเลย ตันก็ตันไปเลย
อ๋อถ้าแกมนี่ถือว่าไม่ดีเหรอ
เออ
ถ้าสมมติขันไปสองแล้วก็มาหลุดสามนี่ถือว่าไม่ผ่านเหรอไม่ดีเหรอ หรือยังไง
เปล่ามันมันบอกเขาเต็มมันแค่มันอยากสองก็สองบ่อยากหนึ่งก็หนึ่งมันอย่างนี้นอกนอกเปลี่ยนสองใจ
อ๋อนกอ๋อนี่เขาอย่างนี้เขาเรียกนกสองใจเหรอ
เออนอกสองใจอยากเข้าก็เข้าบ่อยากเข้าก็บ่เข้า
ไม่ อ๋อไม่ควรทำนกต่อเลยอย่างเงี้ย
อืม
อ๋
นกสองใจ
โอ้ถ้าอ๋อผมเข้าใจแล้ว อ่านกขันโยนที่มีแกม
เออ
ไม่เออไม่ว่าจะแกมกุกหรือแกมสองแกมสาม
เออ
พวกเนี้ยมันจะเป็นนกสองใจเหรอ
เออนกสองใจ
กุกเดียวแกมสองนี่ก็เรียกนกสองใจเหมือนกันเหรอ
เออ
ไม่ใช่นกหมานใช่ไหมแบบเนี้ย
มันก็ไม่ค่อยหมานไม่ค่อยดี
อ๋อมันอ๋อมันไม่ค่อยหมาน
อืม
อืม
เขาเบิ่งไปทำเขาไปที่ไปต่อปุ๊บนะหานกขึ้นนะเบิ่งเบิ่งนกผู้ใหญ่ไม่ขันเข้ามา
ครับ
ถ้าบดีเขาเอาหนีนกหนี
ครับ
ต่อมามันก็ไปเสียเวลา
อ๋อ
อืม เขาเล่นเหมือนนกกระทาก็เล่นนกกวักก็เล่น
เอานกกระทาก็เล่น
โอ้
นกกวักก็เล่น
นกกระทาเต็มบ้าน
นกคุ้มก็เล่น
เออนกกระทาตัวสามพันกันอย่างที่เลย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ไปซื้อเขาเลยอย่าไปซื้อที่เขามานะอย่าไปซื้อเขา
อ่าอ่า
บอกซื้อแม่เขาตอมนกเขาเลยเขาตอมมาได้
เหรอ
เออ
เอฟไอผมอยากได้เวลานกเราเป็นสิวอย่างเงี้ย
เป็นสิวะ
ครับ
มันไอ ไอไอตับตับปลาหมอ
ตับปลาหมอใช่ไหมอ๋อ
เออเออตับปลาหมอ ตับปลาหมอ
ตับไก่ได้ไหม
มันคนละอย่างตับไก่
เหรอ
ตับปลาหมอ
มันมันปูนาได้ไหม
ปูนานี่ก็ดี
ดี
เออมันปูนาเนี่ย
อ๋อ
เออตับปูนา
สมัยก่อนเอ่อ
อืมอืม
คุณพ่อให้แต่เป็นตับปลาหมอใช่ไหมฮะ
เนี่ยตับปลาหมอ
อ๋อ คือหายเลยตาแฉะตา
ปูปูนานี่ก็ดี
อ๋อปูมันปูนาก็ดี
เออเป็นสิวเขาเรียกเป็นสิวเออ
เป็นสิวเป็นสิวใช่ไหมเป็นตุ่มๆใสๆอ๋อ
บีบไปแล้วใส่เลย อันไก่เนี่ยไก่ที่ตาฟางเนี่ย
เหรอ
ไก่นะเลี้ยงไก่นี่นะตาฟาง
แล้วแล้วถ้านกเรามันขี้เขียวขี้ขาวล่ะคุณพ่อมีวิธียังไงไหม
ขี้เขียวขี้ขาวเนี่ยมันโดยมากมัน เออมันจะจับเป็นมันขี้ถ่ายอย่างนี้นะขี้ถ่ายกัน มันหลายอย่าง
อืม อ่ะโอเคนะครับผมทุกท่านวันนี้ก็เอาความรู้แค่นี้ไปก่อนแล้วกันเนอกเวลาอันจำกัดครับผมก็ขอบพระคุณคุณคุณพ่ออ่าคุณคุณพ่อปิงเนาะ ขอบพระคุณไว้เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้านะครับผมทุกท่านผมก็จะมาสอบถามนะครับผมองค์ความรู้จากท่านอีกตอนนี้ท่านอายุเอ่อแปดสิบหกปีแล้วนะครับผมยังแข็งแรงมากนะครับ ตอนนี้ยังแข็งแรงมากเลยท่านบอกว่ามีโอกาสอยากจะไปต่อนกอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> นะครับผมก็ยังชอบอยู่ก็ขอบพระคุณทุกท่าน
เรียนได้เมื่อต่อนก
ฮะ
ไก่
ต่อนกต่อไก่
เออนกกระทานกกวัก
อืมอืม เมื่อก่อนเล่นตั้งแต่ตั้งแต่หนุ่ม
นกคุ้มคือกันนกคุ้มคือกัน
นกคุ้มก็เหมือนกัน
นกคุ้มคือกันบ่มีทั้งสิ่งผูกไว้ ใบบางอุ่มแล้วก็เอาขมาคลุมหัว
นกกระทาเมื่อก่อนเต็มบ้านเลย
อึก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 
อ๋ออืดเอาเอง
เอออึกเองเดี๋ยวก็มา
ว้าวสุดยอดเลยนะครับผม
เดี๋ยวก็มา
โอ้โอเคนะครับผมทุกท่านก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็รบกวนท่านมา
พังพรพังพรก็เล่นพังพรนะปืนไป
ฮะ
พังพร
พังพรอ๋อพังพรโอเคครับผม
เออ นั่งดูดปากปิ๊บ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 
อ๋อ
มาขึ้นเลย
ครับ
ยิงเลย
ครับอ่ะโอเค
ยืดสงการยืดสงการชุดต่อ
โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวพวกผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วขอขอขอบคุณคุณพ่อมากๆครับผมกับความรู้นะครับผม
เอาโอ
โอ้เคไว้เจอกันในโอกาสหน้าเนาะคุณพ่อเนาะขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ย ดีดี
ครับ